ถ้าเป็นแบบคำง่ายๆก็จะบอกว่าคนโสดก็จะได้แต่งงานก็ได้อะดาวปัตตานีได้ตำแหน่งเกษตร เรียกว่ามีดาวอังคารดาวอาทิตย์มาด้วยดาวอาทิตย์มันก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องครอบครัว ใช่ไหมครับ นะ แต่อีกนัยยะหนึ่งสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่ แบบเอาภาพอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยมันจะเป็น ของ การที่เราจะได้เจอหุ้นส่วน เจอคนมาร่วม ร่วมเดินทางในการทำกิจกรรมทั้งภายในครอบครัว ก็เกิดการร่วมแรงร่วมใจของครอบครัว นะกำลังใจครอบครัวดีมีความสุขเนี่ย ก็ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เจอคนใหม่ด้วยก็ได้ เจอคนใหม่สำหรับคนที่ทำกิจการหรือต้องทำงานข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เราจะ เจอหุ้นส่วน ที่เราจะไปร่วมด้วยช่วยกันทำอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครถ้าเกิดว่า รอจังหวะนี้เนี่ยมีคนมาช่วยเนี่ยก็จังหวะนี้เนี่ยก็ก็ถือว่า ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะเป็นช่วงที่ดีมากๆแล้วก็มันสอดคล้อง กับ ที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดเรื่องพระราหูใช่ไหมครับที่จะไปเจอกลุ่มคน อ่าแล้วย้อนกลับมาอันสุดท้ายก็คือคุณมีดาวเสาร์อยู่ใน ภพกรรมะ ใช่ไหมครับ มันก็เกี่ยวกับการประสบความสำเร็จเนี่ยรวบเอาทุก ขมวดเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกมีความสุขภายใน เกิดจากครอบครัวเกิดจากความมั่นคงภายใน หลังจากที่คุณผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบางอย่างที่เปลี่ยนตัวตนของเรา ใช่ไหมครับแล้วก็ครอบครัวก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีความรักขึ้นมา มีความมั่นคงภายใน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วมันทำให้คุณได้แบบ เออกล้าที่จะขอความช่วยเหลือก็ได้ขอความร่วมมือ หรือไปนำเสนอ ร่วมมือกัน ในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างในครอบครัว รวมถึง ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาอะไรในเรื่องกิจการในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการงาน